สวัสดีครับ อยู่กับผมช่างเขียวสายแตกครับ โอ้ วันนี้รถเยอะครับ กันชนมาถึงแล้วครับ ป๋าเอสกำลังยกลง ยี่ เออ นี่ดูข้างนอกไปก่อน ของแท้ ไปเอาไหนนั่น เอาป้ายบ่ ยี่ ครบแล้ว ครบแล้ว หล่อ เด็กเดินนี่ เด็กเดิน เออ เดินทั้งวัน เถ้าแก่บอกยังไม่ได้งานเลยวันนี้
อ้าว นึกว่าถ่ายรูป
ของถมครับ ของถม
อันนี้สีเขียวใช่ไหม
ไม่เอา ผมไม่ได้เอานั้น
ใส่ป้ายนะ
เท่าไหร่นั่น
4,500
อือ แจ่มแท้
ไม่ใช่ อันนี้ 15,000
เท่มากเลย ป๋าเอสใส่สองอันเลย ป๋าเอสใส่สองอันเลย
ใส่หน้าหลังเนาะ
ไม่ ใส่ของป๋าเอสนะ ใส่สองอันเลยนะ เหมือนป้ายนันทวันน่ะ
รู้แล้ว ใส่แล้ว อันหนึ่งเลย อันหนึ่งแล้ว
นั่นแหละ
เอาลงมา
คันนี้จอดนานแล้วครับ คันเขียวนี่จอดนานแล้วครับ ทำอะไรอีก ถอดทุกวันเลยบ่ ฮะ เห็นเขาถอดก็อยากถอดกับเขาอยู่ไหม เสี่ยแม็ก ทำอะไร
เขาเรียกเองดีกว่าเนี่ย
ฮะ เกาะโบ เอาถอดทำไม อู้ ฝามันโคตรแจ่มอะ ใครทำให้นี่
ช่างเป้เหรอ
นี่นะ อู้ เท่มากใช่ไหม
รอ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 
เสี่ยแม็กจัดให้ อู้ ใบพัด ซุ่มทำอะไรนี่ เอ้า เวลาร้อนทำไมไม่ลอก มันเป็นสีความร้อนบ่
ไม่ สีธรรมดา
ทำไมมันติดอยู่
อยู่ที่กู
อู้ แน่นอน
นี่จะถอดโบ
หอนอีก ไหน
จะถอด เป็นไร ยิงสี แล้วก็ทำ
ไอ้นี่นะ เอาสีอะไร
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน แน่นอน ตีกรวยแล้ว
ตีแล้ว จะตีใหม่ มันยังหอนไม่สะใจ
เออ เอาแค่ไหน เอาท่อเปลี่ยนใหม่ตัวนี้ ใช่ไหม
ไม่ ท่อก็มีแล้ว นี่ใส่
อันเดิมบ่
ครับ อันเดิม
ไอ้นี่เสริมไอ้นี่นะ แจ๋วมากเลย อู้ อันนี้ใครนี่ เฮ้ย แน่นอนนะครับ โอ้ ฟ้าใสมาเสริมหล่อ เอายกคนละอัน
รถเองเกือบ70,000
นี่นะ
นี่ของที่เห็นในรถ
70,000โอ้
ไม่ถูกหรอกนะของเนี่ย
อะไรยกเม่
นะ เองรอนายจิตเรานี่แหละ
หนักกันชนเหรอ เรือไฟระวังตกไประวังตกระวังตกเย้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  สุดครับ นี่เป็นกันฝุ่น ดูฝั่งนี้เสร็จเรียบร้อยครับ คันนี้บิ้วใหม่นะครับ ส่วนมากจะเป็นฮีโน่ คันนี้จะเป็นแปลงหน้า ภายในก็น่าจะเดิมๆ
มันเขียน
นี่ของแท้ครับ
นั่นเห็นไหม ไอ้เรือหายไปไหนวะ
เนี่ยในมันก็เลยว่า
ห่าง
จากไป75,000
อะไร
หักออกไปเขาไป11,000 แล้วก็บวกหมื่น
อีก อ๋อ
20,000จาก75,000มันเหลือ55,000เอา55,000
พอดีเลย
พอดีนะ วันนี้ก็พอดีเลยนะ
เนี่ยมาบวกเพื่อ75,000
เพราะมันมีฝุ่นมาแล้ว เพราะฝุ่น ฝุ่นพอดีเลย
มันได้คือแบบเรื่องมันกระไดกระไดเด้อ เรื่องทำมันกระไดคือแค่ราคาให้เห็น
ปล่อยเลย ปล่อย
ถ้าตกทำไงอ่ะ
เขาตกแน่นอน
นายไม่ต้องถอดขานี่น้ำเด้เอาใส่ขาใหม่เลย บอกลมยิงเลยป่าวะตอนเขาขันเอาดิเนาะ เขาขันเอามันบ่ เสียหนึ่งได้อะไรมาอีกนี่ แน่นอนแท้ ข้างเท่าไหร่เสียหนึ่ง ข้างเท่าไหร่ นี่ หักปลายทางใช่ไหม โอ้แน่นอนครับ
เดี๋ยวไปหามีอะไรก็ เดี๋ยวไปใช้ แก๊สไปไหนไหนเย็บไปหาน้อย พอดีป่าวะ เราเข้าไปนิดนึง
ผมดูหาข้างหัวก่อนว่าเอาจะมา ตอนไหนมันจะได้รับปากแล้วก็ต้องถามช่างสีด้วยมันติดธุระอะไรมั้ย
นี่ครับ KP บุรีรัมย์เลยนี่คันลูกค้าสำคัญขึ้น ไม่รวมกระจกได้คือ 65,500 ก็ชุดเกียร์ไฟเขาเนี่ยไฟของ KP บุรีรัมย์ที่เขาทำให้ลูกค้าไปสั่งทันทีถูก
เท่เท่
บอกว่ามันเป็นกันกับคันเดก้านะที่เขาแบบว่า มีสิทธิ์ตัวนี้จะได้ของ
มึงกล้าขับเปล่าวะเนี่ย
สิทธิ์ตัวนี้
ได้ฮะ
ได้
โอ้
เราไว้บ้าน
เดี๋ยวได้ ได้
สามสามสามสิบดวง
เหลือใส่ยางครับยังไม่ใส่
เอาไปที่หนุ่มจะไม่ นั่นดูบอล
เดี๋ยวไปโก้เหรอ
ไม่มีกระจกไม่มีอะไรนะอันนี้เราลงกระจก
ตายหาไปดูไหนไหม
คลิปนี้ก็สวัสดีครับผมถึงคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ
เอาที่นี่นอนเลยวะ